ที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทุกๆท่าน บอกเลยว่าศิลปินแต่ละคนเนี่ยโอ้โหทุ่มเท
สวัสดีค่ะ
แรงกายแรงใจเพื่อสร้างความสนุกให้กับทุกคนที่มาในวันนี้อย่างเต็มที่เลย
ใช่แล้วนะคะบางคนก็คือเดี๋ยวมาโชว์ต่อเลยบางคนก็โชว์เสร็จแล้วนะคะแต่ว่าจะมาฉลอง Happy Birthday ไปด้วยกันค่ะ
รบกวนศิลปินดาราทุกท่านช่วยกันซ้อนไหล่กันสักนิดนึงนะคะ
ซ้อนหน่อยนะคะเพราะว่าศิลปินหนาแน่นจริงๆมากันเยอะมากๆนะคะเราอยากเก็บภาพให้ครบกับทุกๆคนเลยค่ะ
เอาละตอนนี้มือถือข้างล่างก็แน่นมากด้วยเช่นกัน สามารถถ่ายภาพได้แล้วอย่าลืมติดแฮชแท็กของงาน Nine Entertain วันนี้ด้วยนะคะเพื่อที่เราจะได้ย้อนกลับมาดูภาพในวันนี้ร่วมกันนะคะ เอาค่ะเราจัดระเบียบเพื่อความเรียบร้อยสวยงามกันสักครู่หนึ่งนะคะก่อนที่เราจะได้ร่วมร้องเพลง Happy Birthday ไปพร้อมๆกัน วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะรวมถึงเหล่าศิลปินดาราด้วยแต่ย้ำนะคะว่างานของเรายังไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้ ตอนนี้เนี่ยเป็นภาพความอบอุ่นประทับใจที่เราจะได้ร้องเพลง Happy Birthday ร่วมกันแต่ว่าหลังจากนี้ค่ะ ความมันความสนุกจะยังคงอยู่บนเวทีนะคะ ที่พาร์คพารากอนสยามพารากอนแห่งนี้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นห้ามหลบหลีกหนีหายไปไหนเด็ดขาดเชื่อว่าหลายคนยังรอศิลปินที่คุณชื่นชอบอยู่นะคะ วันนี้ได้เจออย่างแน่นอนเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ท่านผู้บริหารของเราพร้อมแล้วนะคะ และศิลปินของเราก็พร้อมแล้วด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาร่วมร้องเพลง Happy Birthday ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. ขอขอบพระคุณทุกทุกท่านเลยนะคะเหล่าศิลปินดาราทุก ท่านกราบขอบพระคุณท่านผู้บริหารและทุกๆคนที่อยู่ลานพาร์คพารากอนแห่งนี้ด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ เราต้องขอกราบเรียนเชิญท่านรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่บริษัทอสมทจำกัดมหาชนค่ะพี่บอลผาติยุทธใจสว่างนะคะกล่าวขอบคุณผู้บริหารและศิลปินที่มาร่วมงานในวันนี้กราบเรียนเชิญพี่บอลค่ะ
ครับผม ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบพระคุณมากนะครับสำคัญมากเลยคือบรรดาแฟนๆของ Nine Entertain นะครับที่มาร่วมในวันนี้นะครับขอบคุณศิลปินดาราทุกท่านนะครับที่มาร่วมแสดงวันนี้ขอบคุณพรรคพารากอนนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้สมทได้จัดงานในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ สปอนเซอร์นะครับผู้สนับสนุนใจดีที่ทำให้เกิดงานนี้นะครับสำหรับเองโดย Nine Entertain เนี่ยครบรอบ ยี่สิบสอง ปีเป็นวัยรุ่นเลยนะแล้วก็มีดาราศิลปินมากมายนะครับที่มาร่วมในวันนี้นะครับก่อนขออนุญาตพูดสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับและขอเสียงกรี๊ดดังๆนะครับให้กับดาราทุกคนนะครับแฟนคลับนะครับและทีมงานทุกคนด้วยครับขอบคุณมากครับผมเราจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปในปีต่อๆไปด้วยครับขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะ ขอแอบแทรกลัดล้อเข้ามาตกใจไหมคะโบ มาหาโบนี่แหละคนสวย มีแฟนๆมารอเยอะมากๆเลยในขอเสียงให้โบเมลดาหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณมากๆที่มาร่วมงาน
ค่ะ
Nine Entertain Birthday ในวันนี้
ยินดีมากๆค่ะ
มีอะไรอยากจะอวยพรเนื่องในวันเกิดของ Nine Entertain บ้างคะ
หนูว่าหลายๆคนน่าจะอวยพรไปเยอะมากๆ แล้วก็ขอให้สิ่งที่ทุกคนอวยพรมาก่อนหน้านี้ค่ะ ประสบความสำเร็จในทุกๆประการเลยค่ะ แล้วก็ Happy Birthday นะคะ ยี่สิบสอง ขวบแล้วถือว่าเป็นน้องๆของพวกเราเนาะก็ขอให้อยู่คู่วงการไทยแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวโบยังอยู่กับเราด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่าเพิ่งไปไหนเด็ดขาดเลยนะคะ ขออนุญาตลัดล้อมาตรงนี้นิดนึงค่ะคุณแจมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นแฟนๆมารอกันตั้งแต่เช้าเลยใครมารอแจมบ้างคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลย มีอะไรอยากจะอวยพรกับ Nine Entertain รวมถึงบอกแฟนๆที่มาด้วย
ก็อย่างที่กันว่านะยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะยี่สิบสองนะครับ ก็อยู่คู่กับพวกเรามานานมากจริงๆจำได้ว่าตอนเด็กๆยังดูการ์ตูนอยู่เลย ดูจนโตเลย อะไรนะฮะ ตอนนี้ก็ยังมี ตอนนี้ก็ยังดู <laughs> ถ้ามีเวลาก็กลับไปดูนะครับยังไงก็ยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ Happy Birthday นะครับ ขอให้พี่ๆทุกคนที่อยู่ในในเทนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้ปังๆทุกคนเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแจมมากๆเลยค่ะแฟนคลับของแจมอย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวรอเจอกับแจมกันต่อนะคะ
หนุ่มที่มากับเราเสมอๆนะคะ ปีที่แล้วก็มา award ก็มาปีนี้ก็มาสวัสดีค่ะจ๊ะ ไหนๆก็เป็นขาประจำบ้านเราอยู่แล้วอวยพรสักหน่อยค่ะ
ครับของผมก็คล้ายๆพี่แจมของผมก็คือได้ดูวันนี้นายการ์ตูนทุกเช้าแล้วตอนเด็กๆครับผมก็ดูมาตั้งนานแล้วก็หวังว่าจะอยู่คู่คนไทยเป็นนานๆนะครับผมแล้วก็ Happy Birthday ด้วยนะครับผม
เย้ขอบคุณค่ะหนุ่มหล่อยังไม่หมดนี่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อของเรานะคะกับหนุ่มภูวิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้อยากให้อยากให้อวยพร Nine Entertain ของเราวันนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ Nine Entertain ครบ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะครับผมก็เอ่อปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่มีงานดีๆนะครับผมที่ได้จัดเป็นเอ่อคอนเสิร์ตยาว สิบ ชั่วโมงเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณทางนี้ด้วยนะครับผมมากๆนะครับที่ทำให้มีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็อยู่กับคนไทยไปเรื่อยๆอีก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีไปเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณมากค่ะหวังว่าปีหน้าเราจะได้เจอกันอีกนะคะ
ครับผม Happy Birthday ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ อ้าวเรายังมีอีกนะคะศิลปินที่จะร่วมอวยพรกับเรานะคะ
อ่ะเก่งน้ำปิงอยู่ไหนคะ ไปผิดไปผิดช่องทางอาก้าวไปข้างหน้าเห็นเด่นชัดหน่อยค่ะ ไม่ใช่อีช็อตค่ะเขาไม่อยากดูไม่เขาไม่อยากดูเตยกัน เป็นยังไงบ้างวันนี้มีอะไรอยากจะอวยพรกับ Nine Entertain อีกครั้งบ้างค่ะ
ครับก็ Happy Birthday นะครับ Nine Entertain ปีนี้เข้าเป็นปีที่เลขสวยงามมากเลยเนาะก็ขอให้ Nine Entertain นะครับ อยู่คู่กับวงการสื่อไทยแล้วก็เอ่อมอบสิ่งดีๆให้กับสังคมแบบนี้ต่อไปนะครับพวกเราสองคนก็เป็นเพื่อนรุ่นใหม่นักแสดงผู้ใหม่รวมถึงนักเป็นพวกเราก็เชื่อมั่นในความตั้งใจของการเป็นสื่อของ Nine Entertain นะครับ ก็หวังว่าพวกเราก็จะได้มีโอกาสได้เข้าไปแบบ เป็นแบบคอนเทนต์ของพี่ๆ Nine Entertain ด้วยนะครับ ก็จะสนับสนุน support กันไปแบบนี้ครับ Happy Birthday ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
พี่กิ่งมีอะไรอยากจะพูดหรือเปล่าครับ
อ่ะพี่เก่งด้วยพี่เก่ง
ดูส่งสายตา
ครับผมก็ขอ Happy Birthday Nine Entertain ครับผมก็ขอหยิบคำพูดจริงนะมาแล้วกันครับ ขอให้คำขอทุกคนเป็นจริงครับผม
ขอบคุณมากนะคะอ้าวตอนนี้เรามีอีกหนึ่งวงที่มาอยู่ข้างๆออนแล้วนะคะ PERSES เดี๋ยวจะมีโชว์กับเราด้วย แต่ว่าก่อนจะโชว์ให้อวยพรก่อนเลยค่ะ
ครับผมก็ปีนี้ Nine Entertain ก็ครบรอบ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะครับ ก็จริงๆ ถ้าเกิดเป็นคนก็คือเป็นเพื่อนผมคนหนึ่งเลย ก็ขอบคุณที่แบบว่าผลิตแบบสื่อดีๆ อย่างนี้ให้คนไทยได้ดูนะครับ ก็ จริงๆก็มีอะไรอีกนะ อ๋อ PERSES จะมีเพลงเพลงใหม่นะครับ ก็ฝากตอนไว้กับ กับ Nine Entertain ด้วยเลยละกันนะครับใกล้ปล่อยแล้วไงก็ ฝากด้วยนะครับ Happy Birthday ครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรารอดูโชว์ PERSES กันด้วยนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ทางนี้เลยค่ะ จาก Love Sick สองพันยี่สิบ
มีอะไรอยาก
จะอวยพรกับ Nine Entertain บ้างคะ
ก็ ครบรอบ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะครับ เป็นวันเกิดปีที่ ยี่สิบสอง แล้ว แล้วก็ Nine Entertain ก็อยู่กับช่องเก้ามานานมาก ใช่ไหมครับ มีอะไรฝากไหมครับ
ก็อยากให้ Nine Entertain อยู่กับเคียงคู่คนไทยไปตลอดเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ เหงื่อออกช่วยซับหน้าให้กันหน่อยได้ไหมคะ
ซับตัวไหนซับตัวไหนดี
เอาใกล้ๆอีกได้ไหมคะเออสบายใจแล้ว
เห็น ผมนะครับ
วันนี้เป็นการมอบความฟินให้กับแฟนๆเซิร์ฟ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 ไว้ก่อนอย่าลืมติดตาม Love Sick ที่ไหนนะคะทุกคน เอา
ช่องเก้ากด
เก่งมาก ขอบคุณนะคะมาตรงนี้ค่ะ
เย้ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณศิลปินทุกคนแล้วก็ดารานักแสดงทุกท่านมากๆนะคะ ที่มาร่วมฉลองด้วยกันในวันนี้ค่ะ แล้วก็มาร่วม Happy Birthday บนเวทีกับเราขอบคุณทุกท่านค่ะ นะคะ
รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่บริษัทปตทจำกัดมหาชนค่ะพี่บอลค่ะติยุทธใจสว่างขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราศิลปินดาราของเราจะลงไปพักด้านล่างนะคะก่อนที่เราจะเดี๋ยวเริ่มต้น
ค่ะ
จัดโชว์มันๆอย่างต่อเนื่องให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่แล้ว อันนี้คือถือว่าเป็นแค่พักครึ่งเท่านั้นนะ เพราะว่าศิลปินนักแสดงอีกหลายท่านเลยนะคะ ที่กำลังจะมีโชว์กับเรานะ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่า Nine Entertain ของเราเนี่ยก็จัดกิจกรรมดีๆเพื่อสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดามาโดยตลอดนะคะลำดับนี้ค่ะเตยต้องขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณกิติศักดิ์ธีรสุดยอดยิ่งนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท เค เอส Chemical Enterprise จำกัดค่ะที่มอบเงินสมทบทุนหนึ่งแสนบาทแก่มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะส่วนวันนี้นะคะ art toy ที่เป็น art toy ของน้องคุกนิวขวัญใจมหาชนของ Nine Entertain Award ของเรา เรามีจำนวนจำกัดมากๆนะคะ ก็จะได้สมทบทุน